อย่ายอมแพ้ ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำกลุ่มนปช.ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ว่า การเปิดเพลงอย่ายอมแพ้ของพลเอกประยุทธ์หมายถึงแพ้แล้ว นายกรัฐมนตรีที่สู้กับลูกน้องตัวเอง แล้วอาการหนักถึงขั้นเปิดเพลงคร่ำครวญในวงประชุม คือภาวะหมดสภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับฝ่ายอื่นเลย ทั้งหมดคือความขัดแย้งในรัฐบาลแม้จะประกาศสู้ก็เป็นการสู้เพื่อรักษาอำนาจ โดยมีประเทศชาติและประชาชนเป็นตัวประกัน การเมืองถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์ยิ่งอยู่นานยิ่งประจานตัวเอง ไม่ยอมก็แตกหักปรับครม.ก็เชื่อว่าแผนลึกขนาดนี้คงทำงานกันได้ไม่นาน สามปอที่เคยเป็นจุดแข็งกลายเป็นจุดดับ พลเอกประวิตรแตกหักกับพลเอกประยุทธ์ที่เป็นน้องในค่าย เลือกเดินกับพลตำรวจเอกพัชรวาทซึ่งเป็นน้องในไส้ และกลุ่มการเมืองในพรรคที่เป็นหน่วยขึ้นตรง ถ้า แปด ปีที่ผ่านมาทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงจะไม่เกิดสถานการณ์นี้ที่กำลังเป็นอยู่น้ำเน่ายิ่งกว่าการเมืองของนักการเมืองทั่วไป สิ่งที่เกิดขึ้นมุมหนึ่งคือการต่อรองเก้าอี้ แต่มองถึงที่สุดคือพวกเดียวกันเองลงมือไล่ในฐานะที่หนึ่งของรุ่น พลเอกประยุทธ์น่าจะคิดได้ ของแพง หนี้ท่วม ชาวบ้านจนกรอบไม่มีกิน แต่รัฐบาลมัวแย่งเก้าอี้กันเอง นายกก็ร้องเพลงเรื่อยเปื่อย เราจะรอดจากวิกฤตได้อย่างไร ทำกันจนพังยับขนาดนี้ไปเสียเถอะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ